ชิ้นนะคะทุกคน ปั้นลูกชิ้นลูกชิ้น สำหรับแกงจืดนะคะเดี๋ยวเลยก็ใส่ใส่วุ้นเส้นด้วยนะคะทุกคนเนาะสนุนขอบคุณทุกกำลังใจเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายเลยนะคะทุกคนทุกท่านเนาะ ยายเลยก็ขอขอบคุณมากๆอาจารย์ ร้อนๆนะคะทุกคนเอาใส่มันจะได้ไม่แตกเนาะลูกชิ้นของเรานะคะทุกคน แล้วยายเลยก็จะไปทำ จะไปต้ม แกงจืดแล้วเนาะจะไปทำแกงจืดแล้วจ้ะทุกคนเนาะ สำหรับแกงจืดของยายเลย กับข้าวมื้อเที่ยงนะคะทุกคนแล้วก็จะได้กินก้อนนะคะลูกชิ้นของเรามันจะได้ไม่แตกเนาะ ลูกชิ้นของเราจะได้ไม่แตกจ้าทุกคน เอออันนี้จะได้เห็นชัดจ้ะทุกคน มันแคบนะคะทุกคน ก็มันเป็นเล็กๆเนาะบ่ายๆโน่นนะเนาะกับข้าวเยอะเลยนะคะทุกคนเนาะ ขอบคุณในการรับชมคลิปของยายเลยนะคะยายเลยก็ขอบคุณทุกการสนับสำหรับแกงจืดของยายเลย กับข้าวมื้อเที่ยงนะคะทุกคนแล้วก็จะได้กินมีเต้าหู้แผ่นเนาะแล้วก็เห็ดหูหนูแล้วก็ปลาหมึกนะคะแล้วก็กุ้งแห้งเนาะก็กุ้งแห้งก็มีไม่เยอะนะคะทุกคนสำหรับปลาหมึกก็มีนิดหน่อยการที่เราทำคลิปเนาะเขาก็ให้ทำคลิปเป็นต้นฉบับของเรานะคะทุกคนเนาะเพราะว่า ห้องครัวตรงนี้มันอยู่บนตึกนะคะทุกคนเนาะก็ห้องครัวจะแคบหน่อยจ้ะก็ไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่เนาะ มีเต้าหู้แผ่นเนาะแล้วก็เห็ดหูหนูแล้วก็ปลาหมึกนะคะแล้วก็กุ้งแห้งเนาะก็กุ้งแห้งก็มีไม่เยอะนะคะทุกคนสำหรับปลาหมึกก็มีนิดร้อนๆนะคะทุกคนเอาใส่มันจะได้ไม่แตกเนาะลูกชิ้นของเรานะคะทุกคน ทุกคนเนาะเราเดี๋ยวเราก็จะมาปั้น ปั้นใส่แกงจืดนะคะทุกคนเวลาน้ำร้อนๆเนาะเราก็เอาเทลงไปนะคะทุกคนหยิบใส่ทีละร้อนๆนะคะทุกคนเอาใส่มันจะได้ไม่แตกเนาะลูกชิ้นของเรานะคะทุกคน บ่ายๆโน่นนะเนาะกับข้าวเยอะเลยนะคะทุกคนเนาะ ขอบคุณในการรับชมคลิปของยายเลยนะคะยายเลยก็ขอบคุณทุกการสนับเนาะเพราะว่า ห้องครัวตรงนี้มันอยู่บนตึกนะคะทุกคนเนาะก็ห้องครัวจะแคบหน่อยจ้ะก็ไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่เนาะ มันแคบนะคะทุกคน ก็มันเป็นเล็กๆเนาะ มันแคบนะคะทุกคน ก็มันเป็นเล็กๆเนาะเนาะเพราะว่า ห้องครัวตรงนี้มันอยู่บนตึกนะคะทุกคนเนาะก็ห้องครัวจะแคบหน่อยจ้ะก็ไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่เนาะ เนาะเพราะว่า ห้องครัวตรงนี้มันอยู่บนตึกนะคะทุกคนเนาะก็ห้องครัวจะแคบหน่อยจ้ะก็ไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่เนาะ ทุกคนเดี๋ยวเลยจะพามาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ ทุกคนเนาะเดี๋ยวเลยจะมาทำแกงจืดนะคะ ทุกคนอันนี้เครื่องปรุงของแกงจืดของยายเลยนะคะ ทุกคนก็จะมีเต้าหู้แผ่นเนาะแล้วก็เห็ดหูหนู แล้วก็ปลาหมึกนะคะ แล้วก็กุ้งแห้งเนาะก็กุ้งแห้งก็มีไม่เยอะนะคะ ทุกคนสำหรับปลาหมึกก็มีนิดเนาะจ้ะ ลูกชิ้นนะคะปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะขออนุญาตลงคลิปก่อนจ้า นี่จ้ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ลูกชิ้นของยายเลยเนาะ ยายเลยขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะกว่าจ้ะ ปั้นลูกชิ้นก่อนนะคะสำหรับลูกชิ้นที่ยายเลยปั้นเนาะยายเลยก็หมักซอสซีอิ๊วมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เนาะอันนี้ว่าเครื่องปรุงที่เราซื้อมาสำเร็จนะคะ ทุกคนมันมีอยู่ในชุดของมันอยู่แล้วเนาะ ยายเลยก็จะเอามาแกงจืดนะคะ ทุกคน เนาะเพราะว่า ห้องครัวตรงนี้มันอยู่บนตึกนะคะ ทุกคนเนาะก็ห้องครัวจะแคบหน่อยจ้ะก็ไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่เนาะ แล้วยายเลยก็จะไปทำ จะไปต้ม แกงจืดแล้วเนาะจะไปทำแกงจืดแล้วจ้ะทุกคนเนาะ หน่อยเนาะอันนี้ว่าเครื่องปรุงที่เราซื้อมาสำเร็จนะคะ ทุกคนมันมีอยู่ในชุดของมันอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวเลยก็จะเอามาแกงจืดนะคะ ทุกคน ชิ้นนะคะ ทุกคน ปั้นลูกชิ้นลูกชิ้น สำหรับแกงจืดนะคะเดี๋ยวเลยก็ใส่ใส่วุ้นเส้นด้วยนะคะ ทุกคนเนาะบ่ายๆโน่นนะเนาะกับข้าวเยอะเลยนะคะ ทุกคนเนาะ ขอบคุณในการรับชมคลิปของยายเลยนะคะยายเลยก็ขอบคุณทุกการสนับแล้วก็ทำต้นฉบับของเราแบบนี้จ้ะ ขอบคุณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวยายเลยก็ขออนุญาตลงคลิปบ่ายๆโน่นนะเนาะกับข้าวยายเลยนะคะ ทุกคนเนาะ ขอบคุณในการรับชมคลิปของยายเลยนะคะยายเลยก็ขอบคุณทุกการสนับแล้วยายเลยก็จะไปทำ จะไปต้ม แกงจืดแล้วเนาะจะไปทำแกงจืดแล้วจ้ะทุกคนเนาะ มันแคบนะคะ ทุกคน ก็มันเป็นเล็กๆเนาะของควายจ้ะ ปั้นลูกชิ้นก่อนนะคะสำหรับลูกชิ้นที่ยายเลยปั้นเนาะยายเลยก็หมักซอสซีอิ๊วมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่า ห้องครัวตรงนี้มันอยู่บนตึกนะคะ ทุกคนเนาะก็ห้องครัวจะแคบหน่อยจ้ะก็ไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่เนาะ ครัวจ้ะ ปั้นลูกชิ้นก่อนนะคะสำหรับลูกชิ้นที่ยายเลยปั้นเนาะยายเลยก็หมักซอสซีอิ๊วมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่า ห้องครัวตรงนี้มันอยู่บนตึกนะคะ ทุกคนเนาะก็ห้องครัวจะแคบหน่อยจ้ะก็ไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่เนาะ เนาะเพราะว่า ห้องครัวตรงนี้มันอยู่บนตึกนะคะ ทุกคนเนาะก็ห้องครัวจะแคบหน่อยจ้ะก็ไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่เนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกันไปนะคะ ทุกคนเนาะไม่รู้ว่าคลิปจะปังวันไหนนะคะ ทุกคน เราก็เล่นไปเรื่อยๆเนาะเป็นกำลังใจให้กันไปจ้ะ ผักกาดขาวนะคะ ทุกคนแล้วก็ มีวุ้นเส้นด้วยเนาะเดี๋ยวเลยจะใส่นะคะ อันนี้คือลูกชิ้นนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเลยจะมาปั้นลูกชิ้นกันนะคะ ทุกคนสำหรับแกงจืดของยายเลย กับข้าวมื้อเที่ยงนะคะ ทุกคนแล้วก็จะได้กินการที่เราทำคลิปเนาะเขาก็ให้ทำคลิปเป็นต้นฉบับของเรานะคะ ทุกคน นี่จ้ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ลูกชิ้นของยายเลยเนาะ ยายเลยขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะ ตัวเองจ้ะ ทุกคนเนาะ ยายเลยก็เอาวางแบบนี้ให้เห็นนะคะ ทุกคน ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าห้องครัวของเรามันแคบเนาะตรงนี้ชิ้นนะคะ ทุกคน ปั้นลูกชิ้นลูกชิ้น สำหรับแกงจืดนะคะเดี๋ยวเลยก็ใส่ใส่วุ้นเส้นด้วยนะคะ ทุกคนเนาะชิ้นนะคะ ทุกคน ปั้นลูกชิ้นลูกชิ้น สำหรับแกงจืดนะคะเดี๋ยวเลยก็ใส่ใส่วุ้นเส้นด้วยนะคะ ทุกคนเนาะชิ้นนะคะ ทุกคน ปั้นลูกชิ้นลูกชิ้น สำหรับแกงจืดนะคะเดี๋ยวเลยก็ใส่ใส่วุ้นเส้นด้วยนะคะ ทุกคนเนาะ ทุกคนเนาะ เลยก็เอาวางแบบนี้ให้เห็นนะคะ ทุกคน ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าห้องครัวของเรามันแคบเนาะตรงนี้ ทุกคนเนาะ เลยก็เอาวางแบบนี้ให้เห็นนะคะ ทุกคน ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าห้องครัวของเรามันแคบเนาะตรงนี้จ้ะเดี๋ยวเราก็ปั้นแบบนี้นะคะ ทุกคน เพื่อนเห็นไหม เดี๋ยวนี้ก็ขยับมาอีกนิดเนาะหรือว่า คนเนาะ จะได้เห็นได้เลยปั้นชัดๆนะคะ ทุกคน สำหรับปั้นลูกชิ้นนะจ๊ะ น้ำร้อนนะคะ ลูกชิ้นของเรามันจะได้ไม่แตกเนาะ ลูกชิ้นของเราจะได้ไม่แตกจ้าทุกคน เอออันนี้จะได้เห็นชัดจ้ะทุกแล้วยายเลยก็จะไปทำ จะไปต้ม แกงจืดแล้วเนาะจะไปทำแกงจืดแล้วจ้ะทุกคนเนาะ เนาะเพราะว่า ห้องครัวตรงนี้มันอยู่บนตึกนะคะ ทุกคนเนาะก็ห้องครัวจะแคบหน่อยจ้ะก็ไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่เนาะ สนุนขอบคุณทุกกำลังใจเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายเลยนะคะ ทุกคนทุกท่านเนาะยายเลยก็ขอขอบคุณมากๆอาจารย์ คนเนาะ จะได้เห็นได้เลยปั้นชัดๆนะคะ ทุกคน สำหรับปั้นลูกชิ้นนะจ๊ะ น้ำละกว่าจ้ะ ปั้นลูกชิ้นก่อนนะคะสำหรับลูกชิ้นที่ยายเลยปั้นเนาะยายเลยก็หมักซอสซีอิ๊วมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มันแคบนะคะทุกคน ก็มันเป็นเล็กๆเนาะสนุนขอบคุณทุกกำลังใจเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายเลยนะคะทุกคนทุกท่านเนาะยายเลยก็ขอขอบคุณมากๆอาจารย์ แล้วก็ทำต้นฉบับของเราแบบนี้จ้ะ ขอบคุณในการรับชมนะคะเดี๋ยวยายเลยก็ขออนุญาตลงคลิปชิ้นนะคะทุกคน ปั้นลูกชิ้นลูกชิ้น สำหรับแกงจืดนะคะยายเลยก็ใส่ใส่วุ้นเส้นด้วยนะคะทุกคนเนาะชิ้นนะคะทุกคน ปั้นลูกชิ้นลูกชิ้น